การหาค่าดัชนีหักเหของตัวกลางโดยอาศัยการหักเหของแสงนะคะ ดัชนีหักเหของตัวกลาง ตัวกลางอาจจะเป็น ตัวกลางอย่างเช่นกระจก อย่างเช่นน้ำ อย่างเช่นอากาศนะคะ ที่แสงสามารถผ่านได้อาจเป็นตัวกลาง คราวนี้ดัชนีหักเหตัวแปรก็จะเป็นตัวแปร n ตัวนี้คือดัชนีหักเห บริเวณนี้เป็นอากาศ บริเวณนี้เป็นอากาศ ตัวสีฟ้าในกรอบนี้คือสมมุติว่าเป็นพลาสติกก็ได้ เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกหรือเป็นแก้วก็ได้ เป็นพลาสติกหรือเป็นแก้ว คราวนี้เวลาแสงตัวนี้คือตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นแก้วก็ได้ หรือเป็นพลาสติก เป็นแท่งพลาสติก ตัวนี้คือแหล่งกำเนิดแสงเลเซอร์นะคะ แล้วก็เปิดแสงเลเซอร์มา เมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางที่ต่างกันก็คือแสงเดินทางมาจากอากาศ เนี่ยบริเวณนี้แสงมาจากอากาศ แสงจะไปไหน แสงเดินทางเข้าไปที่แก้ว เมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางที่ต่างกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการหักเห คำว่าหักเหก็คือแสงไม่ได้เดินทางไปในทิศทางเดิมที่มันควรจะไป อย่างเช่นแสงมาแบบนี้มันควรจะเดินทางเป็นตามเส้นประสีดำ นี่คือเส้นทางเดิมที่ทางเดิมของมัน แต่ว่าเนื่องจากมันเดินทางผ่านตัวกลางเข้ามาในแก้ว ดังนั้นบริเวณนี้จะเกิดการหักเหมาตามเส้นสี มาตามทิศทางนี้นะคะ คราวนี้สิ่งที่เราจะคำนวณหาก็คือหาค่าดัชนีหักเหของตัวกลาง ในตัวกลางในที่นี้ของเราก็คือเป็นแท่งสีฟ้านี้นะคะ เราก็จะต้องการหาค่า n ของแท่งของสีฟ้านี้ก็คือของแก้ว ดังนั้นสูตรการหักเหก็ใช้กฎของสเนล กฎของสเนลก็คือ n 1 sin เทตา1เท่ากับ n 2 sin เทตา2คราวนี้ เทตา1เทตา2คืออะไรนะคะ เทตา1เทตา1คือมุมตกกระทบ ตัวนี้คือตกกระทบ ตกกระทบ เทตา2คือหักเห คือมุมหักเห เทตา1คือมุมตกกระทบ เทตา2คือมุมหักเห มุมตกกระทบอยู่ไหน ตกกระทบหมายถึงแสง เขาเป็นสีดำ แสงเลเซอร์มาตกกระทบผิวรอยต่อ ผิวรอยต่อระหว่างอะไร ตัวนี้เป็นผิวรอยต่อ ผิวรอยต่อระหว่างอากาศกับแก้ว เนี่ย ตัวนี้เรียกว่ามุมตกกระทบ คราวนี้ปกติมุมตกกระทบเขาจะต้องพิจารณาว่ามันทำมุมกับเส้น ตัวนี้คือเส้นปกติ ตัวเส้นประตัวนี้เรียกว่าเส้นปกติ ปกติ คือเรียกว่าเส้นปกติ สมมุติมันตกกระทบ แล้วมุมตัวนี้คือ 30 องศา มุม 30 ตัวนี้ไม่เรียกว่ามุมตกกระทบ เพราะมุมตกกระทบจะต้องกระทำกับเส้นปกติ นั้นมุมตกกระทบจะต้องเป็นเท่าไหร่ จะต้องเป็นมุมนี้ มุมนี้ก็คือเป็น 90 ลบ 30 เป็น 90 ลบด้วย 30 ดังนั้นมุมนี้ก็คือ 60 องศา 60 องศาถึงจะเรียกว่าเป็นมุมตกกระทบ เพราะว่าเป็นมุมที่กระทำกับเส้นปกติ นี่กระทำกับเส้นนี้นะคะ ดังนั้นมุม 60 เขาเรียกว่ามุมตกกระทบ เป็นมุมตกกระทบ มุมตกกระทบ สมมุติพอตกกระทบเสร็จผ่านเข้ามาในตัวกลางแก้ว แสงก็จะเกิดการหักเห สมมุติว่ามุมนี้คือ 60 สมมุตินะ มุมนี้คือ 60 ถามว่ามุม 60 ตัวนี้ใช่มุมหักเหไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะมุมหักเหจะต้องพิจารณาจากเป็นมุมที่กระทำกับเส้นปกติก็คือเส้นประตัวนี้ ดังนั้นมุมหักเหจะต้องเป็นมุมนี้ ถ้าตัวนี้ 60 แสดงว่าตรงนี้จะเป็น 90 ลบ 60 ก็จะเป็น 30 30 นะคะ จะต้องพิจารณาว่ามันทำกับเส้นปกตินะ โอเค ดังนั้นตัวนี้ก็ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่มุมตกกระทบ ตัวนี้เป็นมุมหักเห โอเค ได้ทั้งสองมุมแล้ว อย่าลืมนะว่ามันจะต้องเป็นมุมที่กระทำกับเส้นปกติเท่านั้น นี่จะต้องมีด้านใดด้านหนึ่งของมุมมาเป็นด้านที่เป็นของเส้นปกติ โอเค ต่อมาก็แทนค่าได้ n1 ส่วน 1 กับ 2 ดูยังไง นี่ n1 ตัวไหนจะเป็น n1 ตัวไหนจะเป็น n2 ก็ดูที่ว่าแสงมาจากไหน แสงมาจากอากาศ ดังนั้นอากาศเป็น 1 แล้วแสงจะไปไหน แสงจะเข้ามาสู่แก้ว ดังนั้นแก้วเป็น 2ดังนั้น n1 จะต้องเป็นของอากาศ n1 เนี่ยนะจะต้องแทนของอากาศ ซึ่ง n ออกของอากาศมีค่าเป็น 1 ไซน์เทต้า1เทต้า1คือมุมตกกระทบ ตกกระทบ 60 ไซน์ 60 องศา เท่ากับ n2 n2 คือแก้ว สมมุติแก้วในที่นี้ให้เป็น 1.5 เป็นค่าเฉพาะตัวของวัสดุใดๆ แล้วก็ไซน์เทต้า2เทต้า2อ้อขอโทษที การทดลองนี้ต้องการหาของแก้ว ดังนั้นตัวแก้วเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามีค่าเท่าไหร่ก็ติดเป็น n2 ไว้ แล้วก็ไซน์เทต้า2เทต้า2คือมุมเทต้า2คือมุมนี้ มุมหักเห เทต้า2คือมุมหักเห ก็คือ 30 ต่อไปก็กดเครื่องคิดเลขปกติเลย ไซน์ 60 0.866 เท่ากับ n 2 ไซน์ 30 คือ 0.5 อยากได้ n 2 ก็ย้ายข้างไป 0.866 หารด้วย 0.5 ก็แค่นี้กดเครื่องคิดเลขออกมาตอบได้เลยว่า n 2 คือดัชนีหักเหของตัวกลางก็คือดัชนีหักเหของแก้ว หรือว่าเป็นพลาสติกก็ได้ที่แสงผ่านได้ ว่ามีค่าเท่าไหร่ ก็แค่นี้ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมนะคะมุมเวลาคิดมุมตกกระทบมุมหักเหเนี่ยจะต้องเป็นด้านที่อยู่ชิดกับเส้นปกติจะต้องเป็นด้านนี้นะนี่อันนี้จะต้องเป็นด้านนี้อย่าลืม โอเค